กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันหนึ่งกินอะไรบ้าง episode เจ็ด ตอนนี้ก็ เที่ยง สี่สิบหก นาที อย่าว่าผมเลยครับที่ผมตื่นสาย วันนี้มีพี่คนงานเขาเข้ามาเคาะประตูห้อง เขาจะมาเปลี่ยนหลอดไฟ ถ้าเขาไม่มาเคาะผมตื่นสายกว่านี้อีกเพื่อความแปลกใหม่ของ episode นี้ เราจะไม่กินมื้อแรกที่บ้าน เราจะออกไปกินข้างนอก จะไปกินร้านอาหารแถวบ้านเก่าของผมครับ ชื่อว่า บี ซี บี เดี๋ยวนั่งรถไฟไปเหมือนเดิม
Train is Park Street.
บี ซี บี แวบ โอเค ผมก็มาถึงร้านละ สั่งน้ำส้มมาหนึ่งแก้ว แล้วก็สั่งอาหารที่เหลือไปแล้ว ผมอยากมาพูดถึงการ track สารอาหารนิดนึง คือผมคิดว่าการ track สารอาหารเนี่ยดีมาก ผมจะคอยส่งเสริมการ track สารอาหารอยู่ตลอด เพราะว่าการ track สารอาหารมันดีสำหรับทุกเป้าหมาย เราอยากลดน้ำหนัก track สารอาหาร เราอยากจะเพิ่มน้ำหนัก track สารอาหาร มันดีจริง ๆ ครับ พอเรา track สารอาหารเป็นเนี่ย เราจะไม่มีวันมองอาหารเหมือนเดิมเลย เราจะแบบกะสารอาหารออก เรามองอันนี้เราก็จะรู้เลยว่ามันประมาณกี่โปรตีน ประมาณกี่แคลอรี่สำหรับ macro ของผมในวันนี้ก็ประมาณ สามพัน Hey.
Hi guys, we got breakfast. <laughs> You want a little butter?
Thank you. Sure.
There's syrup there.
Awesome. สำหรับ macro ของผมในวันนี้ก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ สองร้อย โปรตีน เก้าสิบห้า fat แล้วก็ประมาณ ห้าร้อย carb อันนี้คือคร่าวๆนะครับ มันจะออกมาประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า
Four egg omelet.
Thank you.
Enjoy. Let me know if you need anything else. <laughs>
อาหารก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เป็นออมเล็ตใส่แฮม พริกหยวก แล้วก็หัวหอม แพนเค้ก ขนมปัง โอเค ผมก็กินหมดทุกอย่าง ยกเว้นเฟรนช์ฟรายเพราะผมไม่อยากให้ fat มันเกินเลย แล้วก็กินขนมปังไปแค่แผ่นเดียว น้ำส้มหมด จานแพนเค้กเขาเอาเก็บไปแล้ว Oh, hi. Hi.
How are you? What up, buddy? What would you like it, man?
So I'm just gonna do the same thing. Do you remember last time?
Something? <laughs> Oh, I wish what I ate today. <laughs> I remember what I ate.
No, um, so just let me tell.
Yeah, yeah, I gotta remember. Don't worry about that, you know. Been a while, huh?
Yeah, it's gotten pretty long.
Two millimeters away from one of the major arteries in the brain, which could have left you with a devastating stroke.
Good, huh?
Yeah, thanks.
It's, it's remarkable.
No problem.
ninety percent of
ไม่ได้เป็นแม้แต่พระรองโอเค เพิ่งตัดผมเสร็จ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไป ซี วี เอส จะไปซื้อน้ำหนึ่งแกลลอน คือผมจะบังคับตัวเองให้กินหนึ่งแกลลอนเต็มๆเลยวันนี้ ถ้าแกลลอนนี้ไม่หมด วิดีโอก็จะไม่จบ เนี่ยครับ ผมชอบถ่ายวิดีโอตัวเองเพราะว่ามันเหมือนกับบังคับตัวเองให้ทำตามเป้าหมาย ถ้าสมมติผมไม่ถ่ายวิดีโอเนี้ย ผมอาจจะแบบเออไม่กินน้ำถึงหนึ่งแกลลอนก็ได้ เมื่อกี้เพิ่งเอาผ้าลงไปซัก เดี๋ยวระหว่างรอผ้าแห้ง คุณสุภกิจเขาขอให้ผมรีวิวกางเกงยีนของผม ผมก็จะมาทำเช่นนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หรือว่า แปด ตัวถ้าจะนับรวมตัวที่ผมใส่อยู่ อยากบอกเพื่อนๆว่าผมไม่ได้แบบอยู่ดีๆออกไปซื้อ เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับ อันนี้ผมคอยเก็บมาเรื่อยๆ อย่างเช่น ตัวที่เก่าที่สุดก็เนี่ย Nudie Tight Long John ผมซื้อตั้งแต่อายุ สิบห้า ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ก็ เจ็ด ปีที่แล้ว จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งที่หายไปเป็นกางเกงสีดำซื้อมาจาก Union Mall จริงๆผมชอบซื้อของที่ Union Mall นะ ผมคิดว่ามันมีตัวเลือกเยอะและราคามันก็ไม่แพง เอตัวนั้นนะผมซื้อมาจากร้านชั้นสองหรือชั้นสามเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ มันชื่อว่าแบรนด์มันชื่อว่า เอ ยู Jeans ซื้อมา สามร้อย บาท แล้วหลังจากซื้อตัวนั้นผมก็ไปที่อีกร้านหนึ่งอยู่ไม่ชั้นสามก็ชั้นสี่เนี่ยแหละ ไปให้เขาทำขาดเข่า ผมยังมี ไอ จี ร้านเขาอยู่เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปให้เขาทำให้ขาดเข่าได้ โอเค กลับมาถึงเรื่องปัจจุบัน เดี๋ยวผมก็จะแนะนำกางเกงพวกนี้ สองตัวแรกตรงนี้คือแบรนด์ Only the Blind อันนี้เป็นสีซีดแล้วก็มีสีดำ แบรนด์นี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าผมคิดว่า production มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะมีซิปอยู่ตรงข้อเท้าตรงเนี้ย แล้วมันก็หลุดนะครับ ผมสั่งมาครั้งแรก รูดครั้งแรกหลุดเลย แล้วหลังจากนั้นก็ส่งกลับไปให้เขา เขาก็ส่งตัวใหม่มาให้ผม พอผมลองรูดดูอีกทีก็หลุดเหมือนเดิมเลย เหมือนมันทำมาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าสีซีดก็ยังไม่ได้ประสบปัญหาอะไร โอเค อันนั้นก็เป็น สอง ตัวแรก ต่อมาก็เป็นสีซีด เอช แอนด์ เอ็ม ขาดเข่า basic เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น Nudie Tight Long John อันนี้ซื้อมาตั้งแต่อายุ สิบห้า เป็นทรง skinny ครับ อันนี้ซื้อที่ยูเนียน แบรนด์ชื่อว่ามูตู้ นี่นะ มูตู้ เป็นเดนิมยืดครับ ใส่เข้ารูป ต่อมาเป็น All Saints อันนี้ผมใส่บ่อยมาก เป็นเดนิมสีเทาขาดเข่า ตัวสุดท้ายก็เป็น Cheap Monday Vintage ไม่ขาดเข่า เป็น skinny นะครับ แล้วผมก็มีสีดำด้วย ซึ่งใส่อยู่ตอนนี้ โอเค อันนั้นก็เป็นกางเกงยีนทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้ครับ มื้อสองผมจะกิน Chipotle ผมใส่พริกป่นลงไปด้วยเพราะว่าผมชอบกินเผ็ด พริกป่นผมจะเอาใส่อาหารทุกประเภทเลยครับ เพราะว่าผมชอบมาก อันนี้ก็มีข้าวข้าวโพด ซอลซ่า ถั่วดำ เนื้อ ไก่ แล้วก็สลัดผัก ผมบอกเขาให้ไม่ใส่ชีส เพราะว่าเดี๋ยว fat มันเกิน แล้วก็กินซีเรียลอีกหนึ่งถ้วย อันนี้ผมก็จะใส่นมลงไป สองร้อยมิลลิลิตร ผมเข้าใจว่าอาหารหลาย ๆ อย่างเพื่อน ๆ อาจจะกินตามไม่ได้ เพราะว่าเพื่อน ๆ อยู่ไทย ผมอยู่อเมริกาอาหารมันจะแตกต่างกัน แต่อดใจรออีกแป๊บเดียวครับ อีก สอง เดือนเกือบ สาม เดือน ผมก็จะกลับไทย ผมก็จะจัดวันหนึ่งกินอะไรบ้างแบบไทย ๆ ให้ดูเลยครับ แบบไทยสุด ๆ ไทยกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอเคครับ ผมก็จะ enjoy มื้อนี้ อันนี้ก็เป็นมื้อ pre workout เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จผมก็จะไปยิมต่อ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งฝนเริ่มลงเม็ดละ ผมก็กำลังเดินไปยิมจะไปเล่นไหล่ แกลลอนเหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งละ วันนี้คนในยิมน่าจะน้อยครับ เดี๋ยวไปจัดไหล่ก่อน ขณะนี้สามทุ่มห้าสิบสอง ผมก็มาอยู่ที่ร้านพาเนรา ผมก็สั่งเป็นแซนด์วิชไก่บาร์บีคิว หน้าตาเป็นแบบนี้ มีสองอันนะครับ ข้างในก็มีไก่ ซอสบาร์บีคิว มี spinach ผักขม แล้วก็มีชีส เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าผมซื้อข้าวจากข้างนอกกินซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ทำกินเองที่บ้าน เพราะว่ามันสะดวกกว่าครับ พอผมอยู่ไทยอย่างเงี้ยผมก็กินอาหารตามสั่ง เพราะมันสะดวกกว่า เพื่อนๆอย่าไปกลัวที่จะแบบสั่งพิเศษไก่หรือสั่งไม่ใส่น้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับพวกอาหารตามสั่งเขายินดีทำให้อยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวหรอก มาปิดฉากกันด้วยมื้อสุดท้าย แต่ก่อนอื่นรินน้ำให้หมดแกลลอนก่อน จะหมดแล้ว หมดเปล่า เฮ้ย หืม หมดนะครับ โอเค มื้อสุดท้ายผมก็จะกินแฮมหกออน อันนี้เป็นเนื้อแฮมเปล่าๆเลยนะครับ หกออน แล้วก็กินน้ำเนเคดหนึ่งอัน อันนี้มันจะเป็นประเด็นที่คนเขาถกเถียงกันอยู่ครับว่า Naked เนี่ยมันดีต่อร่างกายหรือเปล่า คือข้างหลังมันเขียนว่ามันใส่แค่ผลไม้ แต่น้ำตาลมันสูงมากเลยน้ำตาล ห้าสิบห้า กรัม คือหลายคนก็บอกว่ามันเป็นแค่น้ำตาลจากผลไม้ บางคนก็บอกว่ามันเป็นน้ำตาลเทียมที่เขาปรุงแต่งกัน ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าหลายคนเขาบอกมันก็เหมือนกินผลไม้ปั่นไม่มีปัญหา แล้วก็ข้าวโอ๊ต หนึ่งจุดห้า หน่วยบริโภค ผมก็จะใส่ อบไม่ทันสมัยเข้าไปด้วย ผมเคยได้ยินว่าอบเชยมันดีต่อร่างกาย ผมก็เลยแบบใส่เยอะๆตลอดเลยทุกครั้งที่กินข้าวโอ๊ต นี่ เออ แล้วผมก็จะใส่นมเข้าไปสักนิดนึงในข้าวโอ๊ตเพื่อให้มันมีรสชาติ เดี๋ยวไปดูสารอาหารกัน สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด แคลอรี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โปรตีน ห้าร้อยสิบสี่ carb แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด fat อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับ แพนเค้ก น้ำเชื่อม น้ำส้ม ขนมปัง ไข่ อันนี้เป็นแฮม แล้วก็น้ำมัน ต่อมาก็เป็น chipotle แล้วก็ซีเรียลหนึ่งถ้วย อันนี้เป็นแซนด์วิชของพาเนร่า และอันนี้ก็เป็นมื้อล่าสุด เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสารอาหารมันไม่ได้ตรงเป๊ะตามที่ผมตั้งเป้าไว้ แต่ผมก็ไม่เครียดนะครับ เรา track ทุกอย่างคร่าวๆ เหมือนกับทำแค่ให้มันมีระบบเฉยๆ บวกลบสิบกรัมผมก็โอเคแล้ว เออ แล้ววันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมไม่ได้กินเวย์โปรตีนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอยู่ในใจว่าแบบเล่น fitness จำเป็นต้องกินเวย์หรือเปล่า ผมก็ตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่จำเป็นนะครับ โอเค อันนั้นก็เป็นวันหนึ่งกินอะไรบ้าง episode เจ็ด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินมื้อนี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ